วันนี้จุจะพาเก็บ ลูก พรุนเหรอ นี่ ลูกพรุน เดี๋ยววันนี้จุจะพาเก็บลูกนี่ค่ะทุกคน ลูกอันนี้แหละนี่ มันเริ่มสุกเริ่มร่วงแล้วค่ะทุกคนนี่ แต่เราจะไม่เอาลูกสุกมันนะ เราจะเอาลูกดิบมัน เดี๋ยวเราจะเอาลูกที่มันยังไม่สุกมากนะคะทุกคน เพราะว่า เราจะไปยำกินค่ะทุกคนค่ะนี่ มันเริ่มจะสุกแล้วแหละทุกคนนี่จุจับดูมันนิ่มๆหมดละ พอแล้วนะคะ 4 ลูกนะ ทุกคนค่ะ นี่คือผลไม้ที่เราจะยำกินในวันนี้นะคะ ทุกคนนี่ มาค่ะ ทุกคนค่ะกินยำผลไม้ที่เราเก็บมาจากในสวนเนาะทุกคน สรุปแล้ว แอปเปิลป่าบ่ได้กินด้วยจ้าเพราะว่าฝาดแห้งทุกคนจัวมันสิเปรี้ยว โอ้ย นัวปลาร้ามากทุกคนค่ะ ทุกคน <coughs> ลูกอันนี้นะอร่อย ชื่อมันคือ blackcurrant ถ้าจุจำบ่ผิดด้วยนี่ <coughs> ลูก blackcurrant นะ เอามาคลุกปลาร้าคลุกน้ำปลาแบบนี้ แซ่บทุกคนเนี่ย อร่อย